พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งกลอย ผู้ใดว่ามันปลูกบ่ได้มันปลูกได้เนาะเอื้อยเนาะ
ปลูกได้ตัวเนาะอยู่ป่าเขาก็ขุดอะเขาก็ฝังไว้คือเก่า
อันนี้เฮาเอามาปลูกอยู่ในศูนย์เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ฝังไว้ ตั้งแต่ปีกายนี่
ฝังไว้ก็
มันก็ขึ้นแบบหลายเลย เอ้าเงาหนึงได้หลายอยู่ตัวนี้
เงาหนึงก็ห้าหัวหกหัวเนี่ยมีแต่หัวใหญ่ๆ
เงาเดียวบ่นี่เอื้อย
อันนี้สองเงาที่บนในฝังนี่
ในหมองนี่นั่น
แม่นตัวนี้ก็นี่เงาที่สามนี่
ตัวนี้เงาสาม
แม่นเงาสามก็ห้าหัว
เอา
แต่หัวใหญ่ๆ
บัดนี้คันสมมุติว่าเฮาสิเอาฝังเด้บัดนี้เฮาสิปลูกต่อไปเฮาเอาออกจัง
ปลูกต่อไป ดิเขาก็เอาขุดออกแนวนี้เขาก็แคะหัวออกจังซี่นี่ เขาก็ฝังไว้บัดนี้มันก็ปีหน้ามันก็เกิดใหม่
แค่นี้น่ะบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
ฝังแค่นี้นั่น
ฝังดินกบดินไว้คือเขาปลูกผักปลูกนี่ล่ะ
บัดนี้หำมาเด้เอ้ยบัดนี้หำกอยหำน้อยๆนี่เฮ็ดจังได๋
หามันก็ฝังไว้คือกันฝังไว้ยายฝังไปทางนี้ก็ได้
เอาย้ายไปทางข้างนี่ก็ได้แม่นบ่
แม่นปลูก
อันนี้ถือว่ามันอุดมสมบูรณ์บ่เอ้ยถือว่ามันงามบ่นี่
ไปนี่ อุดมสมบูรณ์มันงามเลยนี่ แต่หัวปีตั้งแต่เดือน ไอ้ท่านว่าพฤศจิกายสิหัวใหญ่กว่านี้อันนี้มันฟอลงแล้วจักหน่อยแล้ว
โอ้เพราะว่าเพิ่นฮอดยามเพิ่นปง
ฮอดยามเพิ่นสิปลงใหม่เด้เพิ่นปลงต้นขึ้นใหม่
เครือขึ้นแล้วเนาะอันนี้อยู่หน้าศูนย์เด้จ้ะพี่น้องเอามาปลูกปีที่แล้ว
แม่น
บ่คิดว่ามันสิได้หลายปานนี้อันสมมุติเฮาฝานแล้วมันสิได้หลายปานใดเอื้อยนี่
แต่กะละมังหนึ่งกะละมังใหญ่นะ
กะละมังใหญ่นี่แม่นบ่
แม่น
ซ้ำนี่นั่นได้อยู่แม่นบ่
แม่นได้อยู่
โอ้เงาหนึ่งนี่คือเครือหนึ่งแม่นบ่เอื้อย
แม่นเงาหนึ่งเงาหนึ่งเครือหนึ่งนี่มันสิมี งามอีหลีก็ห้าหัวหกหัว หัวใหญ่ๆจังซี่ล่ะ
นี่พี่น้องมาเบิ่งจ้ะว่าผู้ใดว่าอันของป่าเอามาปลูกบ่เป็นนี่จะแม่นมันเป็นค่ะเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นมาแต่ฝุ่นพ่อมันบ่
มาแต่ฝุ่นพ่อมันบ่เอามาฝังใส่หม้องขี้ดินสีงามๆนี่เบิ่งติน่ะ
แม่นเบิ่งหัวมันตีล่ะพุ่นน่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
หัวบักใหญ่เงาบักใหญ่นี่
กอยเด้นี่กอยอยู่ในศูนย์เฮาเด้นี่ เอามาปลูกนั่นเอาหำน้อยๆมาปลูกเอาหัวน้อยๆมันซ้ำๆได้คือเอื้อยเอามาปลูก
หัวซ้ำนี่ล่ะ
หัวซ้ำนี่เนาะเอามาปลูกปีกายนี่ ปีนี้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยได้บักหลายหนึ่ง
นี่ก็ปลูกเลย
ในคุนั่นก็แม่นบ่เอื้อยเอามาเบิ่งแล้วในคุนี่
แม่น
เอามาฝังไว้จักหัวบ่หลายหัวดิ นี่อันมันฟอเริ่มฟอลงแน่แล้วเนาะเอื้อยเนาะ
ลงฟอลงค่ะมันบ่ฟอสิหัวใหญ่กว่านี้
โอ้แน่นจริงๆเลย เฮาไปขุดในป่ากันแนวนี้บ่เอื้อย
แม่แนวนี้ล่ะ ก็แบบนี้กัน
ขุดในป่ามันหันหกแน่เนาะ
ในบ้านหก
มันบ่ปลอดภัยมันบ่คือจังซี่เนาะ เอามาปลูกน้ำเลาะขอแค่แจหัวเฮาก็ได้ ผลอยู่ตัวซะเนาะ
ผลตัวเนาะ
โอ้ยจะเป็นพ่อเอามาปลูกเด้อพี่น้องเอ้ยสภาพพื้นที่แบบนี้ นี่เบิ่งแน่ผลเอื้อยแล้วโงยออกโงยออกนี่ เฮาก็เอาแต่ว่าแค่ติดเครือแล้วก็เอาฝังเลยแม่นบ่เอื้อยมันก็
แม่นเฮาก็หาตัวแนวนี้
ปัญหาว่ามันก็ขึ้น
เฮาก็ฝังไว้
ให้เฮาอีก สมมุติเฮาเอาไว้เลยมันเป็นจังไดเอื้อย
มันก็เน่าค่ะมันฝ่อลงเน่า บัดนี้มันก็เกิดหัวใหม่ขึ้นมา
มันก็สร้างหัวใหม่คือเก่า
แม่นสร้างหัวใหม่คือเก่า
โอ
จั่งซี้เฮาก็ฝังไว้
้ ซ้ำนี่พอแล้วว่าหั่นซะ
พอแล้วซ้ำ ซ้ำนี้เฮาพอแล้วถ้าเฮาบ่อยากให้มันเครือติดกันเฮาก็ย้ายหม้องมันเฮาก็ยับมาฝังพี่
ยับออกมาอีกแม่นบ่ ยับให้มันสร้างอัน สร้างหัวให้มันขยายหัวได้ว่าหั่นซะ
แม่น ถ้ามันหัวติดกันมันก็หัวบ่ใหญ่ เครือมันติดกันหลายมันก็หัวบ่ใหญ่
โอ้ เอาฝังไว้ต่อสนะม่วนมื้อนี้ก็เอาไปฝานเฮ็ดกอย กิน ตัวใดมันหัวน้อยๆจังซั่นเฮาก็ขยายพันธุ์ต่อได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
สมมุติเฮาเอาหัวใหญ่ฝังมันเป็นจังไดบัดนี้
หัวใหญ่ฝัง
ก็ฟอคือเก่า
มันก็ฝ่อคือเก่า
โอ้ บ่จำเป็นต้องเอาหัวใหญ่ฝังคันซั่นเอาหัวน้อยๆฝัง
แม่น หัวน้อยๆฝัง นี่คือเหงานี่เฮาก็ฝังเบิดเหงาเลย
เฮาก็เอาขยับออกจากกันเอา
ตัวนี้เฮาก็ฝัง เฮาขยายพันธุ์ออกไปพุ่นได้เลย นี่เลยสิฝังให้เบิ่งบัดนี้
วิธีการฝังวิธีการปลูกกอยจ้ะพี่น้อง แนมนำกับบ่ทัน แนมนำกับบ่ทันฝังเลยฝังเลย
ฝังมันไว้
เหยียบบาดนี้ เหยียบลงเอาน้ำมาหดบาดนี้
บ่หาแตะหดก็บ่ตาย
มันเป็นของธรรมศาสตร์เนาะ
แม่น ตัวนี้เฮาก็ฝัง
ตัวนี้ก็ฝังยับมาอีกแม่นบ่
ตัวนี้ก็ยับไปนี่ตัวนี้ก็ยับมานี่
โอ้บัดปีหน้ามานี่เฮาสิได้กะละมังหนึงเลยเป็นบ่เอ่ยนี่
ว้าย ปีนี้หัวยังซ้ำนี่แหละเนาะ
ดินมันหลวมๆปีหน้าแห้งสิได้หลายกว่านี้แม่นบ่
แม่น
นี่พี่น้องฝังจังซี่ โอ้มันก็พอฝังอยู่ตัวนี่ มันพอปลูกพอฝังอยู่ตัวนี่ โอ้ยหม้อนี่หนูจำได้ว่าหนูเอามาตั้งแต่อำเภอ เอามาตั้งแต่อำเภอตาลสุมเอาน้ำหนองสาวมา ตะกี้เอามาฝังไว้ข้างหัน บัดนี้ก็เลยเอายับออกจากหันเอามาวางนี่
ตัวนี้เฮาก็ไป
ตัวนี้ก็ไปฝังหมองใหม่
ฝังข้างล่างก็ได้
เอาไปฝังหมองหันอีกบัดนี้ โอ้ยบ่ต้องไปหาไกลเด้อพี่น้องเอ้ยหาละเอามาปลูก นี่ฝังยับไปจังซี่ให้มันขึ้นเทิงกกใหม่เฮาบัดนี้ ให้เครือเขาขึ้นเทิงกกใหม่ บ่ต้องไปหาเสียเวลาไปหาขุดไกล เอามาปลูกฝังไว้เลาะขอกแคแจฮั้ว เฮาได้กินเบิดเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โอ้ย เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สิพามาเบิ่งวิธีการฝานกลอยจ้ะ นี่ละ กลอยเอาออกจากสวนหมอลำทำเกษตรนี่ละ ออกจากศูนย์เรียนรู้เฮานี่ละ นี่บ่แม่นกลอยไปขุดมาจากหม่องอื่นจ้ะ นี่ละ สิพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนและวิธีการฝานกลอย เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อจ้า จั่งค่อยพ้อกัน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า